ออนเองก็ดูแลกรมธรรม์ลูกค้ามามากกว่า สิบ ปี วันนี้ก็ขอบคุณที่ได้รับโอกาสในการที่ให้ออนเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอในเรื่องของผลประโยชน์ค่ารักษาประกันสุขภาพค่ารักษาพยาบาลเนาะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะทำไมออนจึงย้ำเน้นแล้วก็อยากจะขอโอกาสเข้าไปพูดคุย เพราะว่าในส่วนของประกันสุขภาพนะคะเขาจะมีเงื่อนไขเงื่อนไขที่ เอ ไอ เอ ไม่เคยมีเงื่อนไขนี้มาก่อน นั่นก็คือค่ารักษาที่เราต้องมีส่วนร่วมจ่าย หรือที่เราได้ยินคำว่า co-payment นะกรมธรรม์ที่ออกหลังวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หรือกรมธรรม์ที่อนุมัติหลัง ยี่สิบ มีนาคมเป็นต้นไป จะมีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามาสำหรับใครที่มีประกันสุขภาพ หากมีอัตราการยื่นเคลมสินไหมทั้งหมด สาม กรณี เข้าข่ายทั้ง สาม กรณีนี้จะต้องมีส่วนร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลในปีรอบปีกรมธรรม์ถัดไป ซึ่งมันก็น่ากลัวอยู่นะคะ สาม เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขกรณีแรกเข้าข่ายค่าค่ารักษาจ่ายร่วมก็คือในส่วนของหากว่าเราไปรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในด้วยโรคไม่รุนแรง สาม ครั้งหรือมากกว่า สาม ครั้ง แล้วอัตราการยื่นเคลมสินไหมมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันสุขภาพที่เราจ่ายไป ตัวนี้เราจะเข้าข่าย co-payment หรือว่าค่ารักษาจ่ายร่วมในปีกรมธรรม์ถัดมา กรณีที่สอง หากเราไปพักรักษาตัวด้วยโรคทั่วไป แล้วอัตราการยื่นเคลมสินไหมมากกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเข้าพักรักษาตัว สาม หรือมากกว่า สาม ครั้งขึ้นไป แล้วยื่นเคลมมากกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกัน ตัวนี้รอบปีกรมธรรม์ถัดมาเราก็จะโดนเงื่อนไขต้องร่วมจ่ายค่ารักษากรณีที่เราเป็นผู้ป่วยในนะคะ แล้วส่วนกรณีที่สาม ในเรื่องของหากเราเข้ากรณีที่หนึ่งและกรณีที่สองแล้วเรื่องของค่ารักษาจ่ายร่วมเนาะไปรักษาด้วยโรคไม่รุนแรงไปรักษาด้วยโรคทั่วไปเต็มอัตราก็จะเข้าข่ายกรณีที่สาม เมื่อคุณมีกรณีหนึ่งและสอง คุณต้องจ่ายร่วมในรอบปีกรมธรรม์ถัดมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ มันก็ฟังแล้วก็น่ากลัว แต่หากว่าเราสุขภาพดีมันก็ไม่ต้องกังวลอะไรในเรื่องของการไปนอนพักรักษาตัวเนาะ co-payment ก็จะไม่น่ากลัว แต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่าเอ๊ะวันข้างหน้าเราจะป่วยด้วยโรคอะไร ถ้าเจ็บเล็กเจ็บน้อยก็พอรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ แต่ถ้าเจ็บใหญ่ขึ้นมาแล้วมันต้องรักษาหลายครั้ง อ่อนว่า co-payment มันก็เป็นอะไรที่น่ากลัว วันนี้เรามีโอกาสที่จะมีกรมธรรม์ก่อนวันที่ ยี่สิบ มีนาออนถือว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆ ก็เลยต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสออนได้ยื่นข้อเสนอในวันนี้ บนเส้นทางความสำเร็จของออนทุกเส้นทาง ออนจะไม่ลืมพระคุณเลยทีเดียวนะ ขอบคุณที่สนับสนุนออนเสมอมานะคะอ่ะ ออนขออนุญาตเล่าโครงการหลังจากคลิปถัดไปเลยนะคะ แผนแรกออนจะเสนอเป็นแผนประกันที่มีอยู่ทั้งหมด สี่ ผลประโยชน์ต้องเข้าใจในระบบของ เอ ไอ เอ นิดนึงนะคะบริษัท เอ เอ เนี่ยเป็นบริษัทประกันชีวิต ซึ่งจะไม่เหมือนบริษัทประกันวินาศภัย บริษัทประกันวินาศภัย ถ้าเราจะซื้อประกันสุขภาพ เราก็สามารถซื้อประกันสุขภาพได้เลย โดยที่ไม่ต้องพ่วงสัญญาหลัก แต่บริษัท เอ เอ เป็นบริษัทประกันชีวิต หากผู้ขอเอาประกันจะซื้อสัญญาประกันสุขภาพ สัญญาโรคร้ายแรง สัญญาชดเชยรายได้ ต้องมีสัญญาหลักที่เป็นหลักเป็นเสา คุ้มครองหรือว่าเป็นหลักยึดให้ความคุ้มครองได้ความคุ้มครองยาวๆ หรือเป็นหลักยึดหากว่าเราเคลมเยอะเคลมบ่อย บริษัทไม่อาจบอกล้างสัญญาบอกล้างสัญญาหรือบอกปฏิเสธประกันได้หากว่าลูกค้าไม่ทุจริตในเรื่องการเคลม นั่นคือข้อดีของการที่เรามีประกันสุขภาพควบคู่กับประกันชีวิตนะคะ แผนแรกออนขอเล่าผลประโยชน์ทั้งสี่แผน ตัวแรกจะเป็นสัญญาหลักนะ ในเรื่องของการคุ้มครองชีวิตออนให้เป็นทุนคุ้มครองชีวิตทุกกรณีที่ สองแสน เนาะ เพราะถ้าเราซื้อ สองแสน เราสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมอื่นๆได้เยอะๆนะคะ อ่ะ ทุนคุ้มครองชีวิต สองแสน เบี้ยประกันคงที่ เบี้ยประกันสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ มีมูลค่าเงินสด อนาคตเราสามารถแปลงเป็นเงินเกษียณได้ เงินไม่สูญนะคะ เรามาดูผลประโยชน์ข้อที่สอง เป็นเรื่องของ หัว อ่า โบกี้รถไฟและสัญญาหลักเปรียบเสมือนเสาหลักหรือว่าหัวรถไฟเนาะ สัญญาที่สองเป็นสัญญาเพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของชดเชยรายได้ กรณีที่เราไปนอนพักรักษาตัว ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยใดๆก็ตามนะ นับเป็นคืนนะคะ ชดเชยให้คืนละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือว่า หนึ่ง ปีนะ ผลประโยชน์ข้อที่สามตัวนี้ออนอยากห้อยๆติดๆไว้ในเรื่องของ โรคร้ายแรงซึ่งเราเดาไม่ได้นะออนขอติดไว้แค่แสนเดียวนะเพื่อที่จะให้มีไว้เนาะการคุ้มครองโรคร้ายแรงนี่เขาครอบคลุม สี่สิบ โรคร้ายแรงและก็ยังครอบคลุมในเรื่องของกรณีเสียชีวิตด้วยกรณีตรวจเจอหนึ่งในสี่สิบโรคร้ายแรงจ่ายจบ หนึ่งแสน เพื่อที่จะไปรักษาตามแพทย์ทางเลือกของเราเนาะอันนี้จะเอาไม่เอาก็ได้เนาะไม่บังคับแต่ออนอยากจะให้มีติดไว้เพื่อความสบายใจเพื่อความอุ่นใจเนาะทุนขั้นต่ำสุดแล้วที่เสนอให้ก็คือ หนึ่งแสน นะคะต่อมามาดูตัวที่สี่ที่เราอยากจะมีกันแล้วเราต้องรีบมีนะคะเราต้องรีบมีก็คือแผนประกันสุขภาพตัวนี้ออนขอเป็น เอ ไอ เอ Health Saver ชื่อของเขาคือเซฟให้เรานั่นเองตัวแผนประกันสุขภาพตัวนี้ผลประโยชน์ออนขอเล่าในคลิปต่อไปซึ่งมันยาวเดี๋ยวคลิปนี้จะไม่พอเนาะ ค่ารักษาพยาบาล เอ ไอ เอ Health Saver ออนเสนอเป็นตัวเซฟเหมาจ่ายค่ารักษาปีละ ห้าแสน เรามาดูข้อดีของเขาเนาะในเรื่องของความคุ้มครองหรือว่าผลประโยชน์กรณีค่าห้องค่าอาหารการเป็นผู้ป่วยในให้คืนละ สี่พัน ซึ่งก็ถือว่า น่าจะ cover นะคะถ้าเกิดว่าเราวิกฤตเข้าห้อง ไอ ซี ยู หรือว่าห้องผู้ป่วยฉุกเฉินกรณีเป็นผู้ป่วยในจะคูณค่าห้องให้หกเท่า สี่พัน ก็คูณหกเข้าไปเนาะแล้วผลประโยชน์กรณีเป็นผู้ป่วยในต่อมาก็คือในเรื่องของค่าแพทย์บริการการตรวจวินิจฉัยการบำบัดค่าแพทย์ค่าบริการทางแพทย์ค่ายาทางอาหารทางหลอดเลือดตัวนี้จะให้ ห้าหมื่น ต่อครั้งในการที่เราเข้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมาจ่ายใน ห้าแสน เนาะ ห้าหมื่น ต่อครั้งในการที่เข้าไปรักษาเป็นผู้ป่วยในแล้วก็ในส่วนของค่ายากลับบ้านเวชภัณฑ์หนึ่งค่ายากลับบ้านไม่เกิน เจ็ดพัน ให้ ห้าพัน ห้าพัน ต่อครั้งก่อนที่เราจะออกโรงพยาบาลเนาะค่ายาต่อมากรณีที่เราเป็นผู้ป่วยในแล้วเข้าไปรักษาเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์สวัสดีหรือว่าแพทย์ตรวจเยี่ยมเช้ามาก็จะมีแพทย์ตรวจเยี่ยมเนาะ ก็จะเหมาจ่ายตามจริงให้ตัวนี้ก็เป็นข้อดีที่แยกออกมากว่าแผนอื่นๆเพราะว่าถ้าเป็นแผนอื่นเนี่ยจะเหมาจ่ายค่าแพทย์สวัสดีแค่วันละพัน สองพัน สามพันแล้วแต่แผนตารางนะแต่ว่า เอ ไอ เอ Health Saver ค่ารักษาตัวนี้เหมาจ่ายตามจริงให้แพทย์จะมาสวัสดีกี่คนก็เหมาจ่ายตามจริงตามบิลค่ารักษาที่ออกมานะคะต่อมาเรามาดูในหมวดของการเป็นผู้ป่วยในกรณีการผ่าตัดนะคะค่าห้องค่าผ่าตัดค่าอุปกรณ์ผ่าตัดค่าประกอบวิชาชีพเวชกรรมค่าเปลี่ยนอวัยวะรวมถึงตัว Day Surgery ก็คือการผ่าตัดที่คล้ายการผ่าตัดใหญ่แต่ไม่ต้องเป็นผู้ป่วยในตัวนี้เหมาจ่ายตามจริงให้หมดเลยค่ะนะอยู่ในวงเงิน ห้าแสน นะต่อปีนะต่อมากรณีที่อันแรกคือเป็นผู้ป่วยในเนาะอันที่สองคือไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยในหรือว่าเป็นผู้ป่วยนอกเราก็สามารถใช้สิทธิ์ในเรื่องของการยื่นเคลมสินไหมได้นั่นก็คือการบริการทางแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยก่อนและก่อนหรือหลังการพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในอย่างเช่นถ้าเราไปพบแพทย์วินิจฉัยวันนี้มันยังไม่เจอโรคแต่ผ่านมาห้าวันกลับว่าเกิดโรคที่เราไปวินิจฉัยตัวนี้แล้วเราไปนอนเป็นผู้ป่วยในตัวนี้ให้เรากำบิลไว้แล้วมาเบิกมาเบิกตามนะคะมาเบิกย้อนหลังนะหรือถ้าเราออกจากโรงพยาบาลและมันยังรู้สึกไม่หายแล้วกลับมาตรวจวินิจฉัยใหม่อันเนี้ยก็กำบิลแล้วไปเบิกได้แต่แต่ตัวข้างหลังเนี่ยเขาจะจำกัดนะคะสองครั้งนะเหมาจ่ายให้ตามจริงเนาะแล้วกรณีเป็นผู้ป่วยนอกต่อมานะคะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยไหนก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต้องไปพบแพทย์ก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะแผนเหมาจ่าย ห้าแสน จะให้อุบัติเหตุเป็นผู้ป่วยนอก หนึ่งหมื่น ต่อครั้งต่อบิลการรักษาเนาะให้ หนึ่งหมื่น นะถ้าเราไปอุบัติเหตุอย่างเช่นหกล้มหรือเท้าแพลงแล้วไปพบแพทย์เนี่ย มันบิลค่าแพทย์ออกมา ห้าพัน เราก็ไม่ต้องจ่ายส่วนต่าง แต่ถ้าเกิดออกมา หมื่นสองพัน เงี้ย เราต้องจ่ายส่วนต่าง สองพัน เนาะ เพราะเขาคุ้มครองอุบัติเหตุผู้ป่วยนอกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้แค่หมื่นเดียวนะ ต่อมาในเรื่องของค่าบริการทางแพทย์บำบัด เกี่ยวกับเรื่องของไตวาย ไตเรื้อรังมะเร็งหรือรังสี เขาให้เต็มแม็กเลย ห้าแสน นะคะ เหมาจ่ายตามวงเงินเหมาจ่าย ห้าแสน นะคะ ต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ ค่าบริการรถพยาบาลฉุกเฉินก็เหมาจ่ายตามจริงให้นะ รวมถึง การผ่าตัดเล็ก การผ่าตัดเล็กโดยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยในเนาะ การผ่าตัดเล็กจะให้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ต่อครั้ง เช่นการผ่าตัดฝีอย่างเงี้ยค่ะนะ ให้ สองหมื่นห้าพัน ต่อครั้ง นี่คือการที่เราเป็นผู้ป่วยนอก แล้วก็ยังมีในเรื่องของการที่หากว่าเราเจอโรคร้ายแรงมันจะมีอยู่หกโรคนะคะ โรคร้ายแรงที่หากว่าเราเจอแล้วเข้าไปรักษาตัวเขาจะเบิ้ลค่ารักษาให้เป็นสองเท่านะ อีกสามรอบปีกรมธรรม์เนาะ อันนี้ แล้วก็ยังมีผลประโยชน์ในเรื่องของค่าปลงศพอีก หนึ่งหมื่น อันนี้คือผลประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลของ เอ ไอ เอ Health Saver และแพ็กเกจนี้ก็ราคาตามที่ออนได้ได้ได้พิมพ์ไว้นี้นะคะ อันนี้รายเดือนรายสามเดือนรายหกเดือนสามารถปรึกษาได้เลย เราไปดูผลประโยชน์ข้อที่สองกันในเรื่องค่ารักษาเหมาจ่ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นแผนที่สองที่ออนนำเสนอนะ เขาเป็นค่ารักษาพยาบาลแผนเหมาจ่ายชื่อของเขา เอ ไอ เอ Health Happy ก็คือ Happy เหมาเบิ้ลคุ้มในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะ อันนี้ออนขอเสนอแผนขั้นต่ำก็คือทุนที่หนึ่งล้านนะ ทุนที่หนึ่งล้านผลประโยชน์ก็จะมีทั้ง ต้องมีสัญญาหลักเนาะหนึ่งแล้วสองชดเชยรายได้สามคุ้มครองโรคร้ายแรงหนึ่งแสนแล้วก็สี่ เอ เอ Health Happy ก็คือค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายหนึ่งล้านจะได้ในส่วนของค่าห้องค่าอาหาร หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน ซึ่งถือว่าน้อยมากนะ ส่วนห้อง ไอ ซี ยู ห้องวิกฤตเขาก็มีข้อดีตรงเขาเหมาจ่ายตามจริงให้นะ ค่าต่อมาการเป็นผู้ป่วยในเนาะ ค่าแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยเหมาจ่ายตามจริงนะ ส่วนค่ายากลับบ้านเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองเวชภัณฑ์หนึ่งจะให้ สองหมื่น ต่อครั้งนะคะ นี่แล้วก็มาในเรื่องของแพทย์สวัสดีข้อนี้นะ แพทย์สวัสดีจะให้แค่วันละ หนึ่งพัน เท่านั้นในการเป็นผู้ป่วยในเนาะ อ่ะ ให้ ให้วันละ หนึ่งพัน ถ้าเราเจอแพทย์สามคน แล้วแพทย์ค่าตัวคนละพันโหเราต้องจ่ายส่วนต่าง สองพัน สามพัน นะคะ อ่ะ บริษัทให้ หนึ่งพัน แต่ว่าเราต้องออก สองพัน เป็น สามพัน อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือ คือข้อเสียของเขาข้อหนึ่งคือค่าแพทย์สวัสดีให้วันละ หนึ่งพัน ส่วนในเรื่องของการเป็นผู้ป่วยในการผ่าตัดค่าอาหารทางหลอดเลือดค่าทำศัลยกรรมค่าแพทย์วิสัญญีค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะรวมถึง day surgery หรือว่าการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่จำเป็นต้องนอนพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในตัวนี้เหมาจ่ายตามจริงให้นะนั่นคือการ admit หรือว่าการเป็นผู้ป่วยในส่วนว่าการที่ไม่ต้องนอนเป็นผู้ป่วยใน ก็จะมีในเรื่องของการไปตรวจวินิจฉัยก่อนหรือหลัง สามสิบ วันนะก่อน สามสิบ วันไปหาแพทย์วันนี้ยังไม่เจออาการ แล้วผ่านไป ห้า วัน ไปตรวจวินิจฉัยใหม่ แพทย์จำเป็นต้องให้นอนพักรักษาตัวอ่ะกำบิลนั้นไว้แล้วมาเบิกเคลมยื่นตามหลังนะคะแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วรู้สึกไม่หายกลับมาวินิจฉัยใหม่ ก็กำบิลตัวนั้นไว้นะต้องต้องอยู่ใน สามสิบ วันนะคะต้องอยู่ใน สามสิบ วัน ถ้าเลย สามสิบ วันแล้วเบิกเคลมไม่ได้นะคะ ส่วนการที่ออกไปแล้วไปวินิจฉัยตัวนี้เขาจะจำกัดแค่ สอง ครั้งนะคะสองครั้งนะและในเรื่องของข้อดีของเขาตัว Health Happy นี่นะคะกรณีเป็นผู้ป่วยนอกการเจ็บป่วยด้วยอุบัติเหตุนะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาเหมาจ่ายตามจริงให้นะค่าบริการบำบัดไตวายไตเรื้อรังรังสีร่วมมะเร็งต่างๆนะก็เหมาจ่ายตามจริงให้รถพยาบาลฉุกเฉินเหมาจ่ายตามจริงให้แต่ต้องใช้งานในเรื่องของฉุกเฉินจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีรถบ้านอยู่ไกลก็เลยเรียกรถฉุกเฉินไม่ได้นะคะต้องแบบถึงขั้นแบบว่าหายใจไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อันเนี้ยนะเขาจึงจะให้สิทธิ์ในเรื่องของค่ารถพยาบาลฉุกเฉินนะคะต่อมาในเรื่องของการเป็นผู้ป่วยนอกนะก็การผ่าตัดเล็กนะก็เหมาจ่ายตามจริงให้นะเหมาจ่ายตามจริงให้อันนี้ก็คือข้อดีของเขานะส่วนในเรื่องของ โอ พี ดี หรือไปหาหมอแล้วกลับตัวนี้จะจะไม่ได้นะจะไม่เหมือนตัวแรก เอ เอ Health Saver ที่เขาให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้งสูงสุดต่อปีก็คือ สามสิบ ครั้งนะคะส่วนของ Health Happy หนึ่งล้านเนี่ยไม่คุ้มครองนะคะไปหาหมอแล้วกลับแล้วไม่ได้ไปนอนภายใน สามสิบ วันไม่ได้บิลนั้นก็สูญเปล่านะคะกรณีเสียชีวิตให้ หนึ่งหมื่น นะคะแล้วผลประโยชน์สูงสุดต่อรอบปีก็คือ หนึ่ง ล้านบาทและนี่ก็คือผลประโยชน์ของ เอ ไอ เอ Health Happy คิดตามตารางที่ออนได้ให้นะคะในเรื่องของวงเงินที่เราสามารถที่จะชำระได้นะคะตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูแผนสามแผนสุดท้ายแล้วค่ะที่นำเสนอในวันนี้ ค่ะ เอ ไอ เอ Health Happy แผนเหมาจ่าย ห้า ล้านก็จะเพิ่มขึ้นมาจากตัว หนึ่ง ล้านนิดนึงเพราะออนมองว่า หนึ่ง ล้านค่าห้องค่าอาหารมันน้อยไปเรามาดูผลประโยชน์ของ เอ ไอ เอ Health Happy ผลประโยชน์ก็จะ สี่ ตัวทั้งหมดนะคะคุ้มครองชีวิตทุกกรณีชดเชยรายวันโรคร้ายแรงแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลผลประโยชน์ที่เราจะเล่ากันนะอยู่ในหมวดการเป็นผู้ป่วยในของเหมาจ่าย ห้า ล้านต่อปีนะคะค่าห้องค่าอาหารต่อวันให้ สามพัน กรณีเป็นผู้ป่วยในหรือว่าอยู่ห้องวิกฤตหรือว่า ไอ ซี ยู เหมาจ่ายตามจริงให้นะส่วนการเป็นผู้ป่วยในต่อมาค่าบริการทางแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยค่าบำบัด ค่ายาค่าอาหารทางหลอดเลือดตัวนี้เหมาจ่ายตามจริงให้ส่วนค่ายากลับบ้านจะ เวชภัณฑ์หนึ่งจะให้ สองหมื่น ต่อครั้งให้ สองหมื่น ต่อครั้งนะส่วนแพทย์สวัสดีแผนหนึ่งล้านให้ หนึ่งพัน สองพัน นะคะ ค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมตอนเช้าเนาะ แพทย์สวัสดีจะให้ สองพัน ต่อวันนะคะ แล้วก็กรณีผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดค่าห้องค่าอาหารค่ายาค่าศัลยกรรมค่าแพทย์วิสัญญีค่าเปลี่ยนอวัยวะรวมถึงค่าผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องเข้าไปพักรักษาตัวในในการเป็นผู้ป่วยใน เช่นผ่าตัดก้อนที่มันเหมือนเปรียบเสมือนผู้ป่วยในอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์เขาก้าวหน้าเนาะ ไม่จำเป็นต้องนอน เราก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายผู้ป่วยใน ค่าผ่าตัดทั้งหมดจะเหมาจ่ายตามจริงให้กับแผน ห้า ล้านนะคะ แล้วก็ผลประโยชน์กรณีที่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยในนะ แต่ว่าก็ได้สิทธิ์ในการยื่นเคลมสินไหมค่ารักษานะคะ ก็เช่นการตรวจวินิจฉัยก่อนหรือหลัง สามสิบ วันที่ได้ออนได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เจ็บป่วยไปหาหมอยังไม่เจอโรค ผ่านไป ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วัน สิบห้า วัน ไม่เกิน สามสิบ วัน ดันเจอโรคแล้วไปนอนเป็นผู้ป่วยใน บิลที่เราไปหาหมอครั้งนั้นสามารถยื่นเคลมได้ หรือเรากลับไปแล้วมันรู้สึกไม่หายดีกลับมาวินิจฉัยใหม่ ตัวนี้เขาจะให้สองครั้งนะคะ ก็สามารถยื่นเคลมได้ กรณีที่ อันนี้คือกรณีที่ไม่นอนเนาะแล้วผู้ป่วยนอกในเรื่องของอุบัติเหตุนะ ต้องไปแจ้งหรือว่าไปพบแพทย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวนี้จะเหมาจ่ายตามจริงให้ รวมถึงค่าเวชภัณฑ์ฟื้นฟู ค่าบริการเพื่อบำบัดโรคมะเร็ง โรครังสี ค่าบริการบำบัด อ่า ด้วยรถพยาบาลฉุกเฉิน เหมาจ่ายตามจริงให้ ค่ารักษาผ่าตัดเล็ก ก็เหมาจ่ายตามจริงให้นะคะ อ่า แล้วส่วนของ โอ พี ดี ที่เจ็บป่วยแล้วไปหาหมอไม่ได้นอนแอดมิดผ่านไป สามสิบ วันตัวนี้ไม่คุ้มครองให้นะคะ หรือว่าที่เราได้ยินว่า โอ พี ดี นะ ผู้ป่วยนอกก็จะเป็นในเรื่องของผ่าตัดเล็ก รถฉุกเฉิน อุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าบำบัดทางการแพทย์นะคะ และ เอ เอ Health Saver เอ ไอ เอ Health Happy ห้า ล้านนี้ยังครอบคลุมในเรื่องของ หากว่าตรวจเจอโรคร้ายแรง หนึ่งในหกโรคร้ายแรงแล้วไปพักรักษาตัวเขาเบิ้ล เบิ้ลค่ารักษาให้เป็นสองเท่า อย่างเช่นมะเร็งเนี่ยเราซื้อ ห้า ล้าน เราก็ได้รับสิทธิ์ค่าเหมาจ่ายเป็น สิบ ล้าน นานถึง สาม รอบปีกรมธรรม์รวมปีที่เจอเป็น สี่ รอบปีกรมธรรม์เลย และผลรวมค่ารักษาสูงสุดก็ ห้า ล้านต่อปีก็ได้ความสบายใจเนาะ ไม่ว่าจะเป็นครอบคลุมในเรื่องของค่าห้องค่าอาหารค่าผ่าตัดต่างๆนะคะ ก็อุ่นใจก็สบายใจตรวจเจอโรคร้ายก็เบิ้ลความคุ้มครองเข้ามาให้เป็น สอง เท่า ส่วนค่าเบี้ยประกันยังไงออนก็ได้เรียงตารางไว้ให้แล้วในเรื่องของรายเดือนรายสามเดือนรายหกเดือน ต้องขอบคุณมากๆเลยนะที่ดูจนจบคลิปนี้ และออนก็อยากจะให้ตัดสินใจนะอย่างน้อยเลยนะคะก่อน ก่อนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์หรือก่อน สิบห้า มีนาคมนี้ เพราะว่าตอนนี้นะคะบริษัทรออนุมัติเยอะมากแล้วงานของเขากองเป็นพะเนินมาก แล้วก็ถ้ายิ่งถ้าใครมีประวัติสุขภาพนะ มันอาจจะไม่ทันในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและขอบคุณทุกการ support และขอบคุณทุกๆโอกาส ก็การซื้อก็ผ่านออนไลน์ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพบหน้า แต่ออนก็อยากจะเจอหน้าเนาะ การผ่านออนไลน์ก็พูดคุยซักถามประวัติกรอกใบสมัคร แล้วก็ออนจะส่งลิงก์ให้ในเรื่องของการกรอกเอกสารนะคะ กลับมาหาออนนะคะ แล้วออนก็จะยื่นใบสมัครผ่านบริษัท อนุมัติไม่อนุมัติทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของบริษัทนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะ